นะ เขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ทางตรรกศาสตร์ ถ้าวันนี้ฝนตกแล้วถนนเปียก เอ๊ะ มาเริ่มทำกันเร็วๆนิดนึงนะ ถ้าวันนี้ฝนตก แสดงว่าตอนนี้ให้วันนี้ฝนตกแทนด้วย P ได้ไหม แล้วถนนเปียกแทนด้วย Q เห็นไหม นะ เวลาเขียนต้องอย่าลืมนะลูกนะ เขียนในลักษณะนี้ โอเคไหมอ่ะ เขียนเต็มๆแบบนี้มาดู ให้ P แทน วันนี้ ฝน ตก นะ ตามหลักเขียนแบบนี้นะครับ Q แทน ถนน เปียก นะ ถนนเปียก ตามหลักเราต้องเขียนแทนทีละบรรทัดในลักษณะนี้ โอเคไหมนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเขียนรวบให้อยู่ในประโยคสัญลักษณ์ทางตรรกศาสตร์ เราจะได้เป็นถ้า P แล้ว Q แบบนี้ โอเคไหม ถ้า P แล้ว Q ถ้าวันนี้ฝนตกแล้วถนนเปียก นะ ไหนๆก็มาทางนี้ละ เราลองนิดนึง ถ้าสมมุติว่าครูใส่ให้เขาเป็น not P ล่ะ เขาจะต้องแทนอะไร แทน วันนี้ ทำไมลูก ลองพูดตามวันนี้ ฝนไม่ตกนั่นเอง เออ วันนี้ฝนไม่ตก เห็นไหม แล้วถ้า not Q ล่ะ แทน แทนอะไร ถนน ไม่เปียกนั่นเอง เออ ถนนไม่เปียก เห็นไหม เอาง่ายๆ นะ ไม่ต้องถนนแห้ง ถนนขรุขระ ถนนลูกรัง ถนนชื้น ถนนฝุ่นเยอะ ไม่ต้อง นะ ถนนเปียกกับถนนไม่เปียก นี่ง่ายสุด โอเคไหม เติมคำว่าไม่เข้าไป นะ เติมคำว่าไม่เข้าไป นะ อ่ะ มาดูต่อ เลียงผาหรือกวางผา เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง บางคนเริ่ม ตัวอะไรวะเลียงผา ตัวอะไรคือกวางผา อืม อย่าไปซีเรียส จำไว้ เรียนเรื่องนี้นะ เรียนเรื่องตรรกศาสตร์นะลูก บางอย่างเราทำไปทำมา มันก็ออกมาไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเสมอไป โอเคไหม เพราะฉะนั้นค่อยๆ นะ ค่อยๆ นะ อ่ะ มาดูนะ นะ เลียงผาหรือกวางผาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เราก็ให้ P ขอโทษนะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาให้นิดนึงนะครับ ให้ P แทน เห็นไหม เลียงผา เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง นะ ให้เลียงผาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง Q แทน กวางผา เห็นไหม กวางผา เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เห็นไหม นะ ถ้าได้ในลักษณะนี้ออกมา เอ๊ะ เราเจอสัญลักษณ์หรือยังตอนนี้ เจอแล้วคือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง หรือ เห็นไหมมีตัวเชื่อมคือหรือ นั่นคือสัญลักษณ์ที่เราต้องการ P หรือ Q นั่นเอง เห็นไหมนะ แค่นี้เองนะครับนะ เวลาทำในข้อสอบนะ หรือในเทสย่อยหรืออะไรก็ตาม ถ้าถามในลักษณะนี้ตอบแค่นี้แหละ ได้คะแนนแล้ว โอเคไหมนะ ได้คะแนนแล้วนะ อ่ะ มาดูต่อนะ ถ้ามินไปเที่ยวและไปทำงานที่เกาหลี แล้วมิวจะไปเยอรมนี บางคนแบบอ่านโจทย์ปุ๊บ ถ้ามินไปเที่ยวและไปทำงานที่เกาหลี เกาหลี เกาหลีฉันอยากไป แต่ฉันไปไม่ได้ ฉันจะไปหาโอปป้าใช่ไหม เออ ไม่ต้องไปขนาดนั้นนะ กลับมาก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่สหพาณิชย์ก่อนนะ นะ ถ้ามินไปเที่ยวและไปทำงานที่เกาหลี มิวจะไปเยอรมนี คำถามแรก ข้อความนี้มีกี่ประโยค สามประโยค นั่นเอง คืออะไร หนึ่ง มินไปเที่ยวเกาหลี ถูกไหม มินไปเที่ยวที่เกาหลี กรุณาสะกดให้ถูกออกเสียงให้ชัดเจนนะ เออ ต่อไป <laughs> มินไปทำงานนะ ที่เกาหลี ใช่ไหม เออ นะ และข้อความสุดท้ายคือ มิวจะไปเยอรมนี บางคนบอก อาจารย์ อาจารย์เขียนเยอรมนีผิดหรือเปล่า นะ สังเกตไหมลูกเวลาเราอ่าน เราจะอ่านว่าเยอรมนี นะ เยอ เยอ ไม่เย หลายคนชอบอ่านออกเสียงเป็นเยอรมนี เยอรมัน เยอรมัน นะ คำว่า German หรือ German เนี่ยนะครับ นะ อันเนี้ยจะเป็นใช้แทนคนนะครู นะลูกนะ เป็นคนเยอรมันนะ เป็น German เนี่ยคำนี้ นะส่วน Germany นะครับมาสอบภาษาอังกฤษด้วยนะเรียกว่าการสอบแบบบูรณาการส่วน Germany นะตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อประเทศนะลูกนะเพราะฉะนั้นสตินะลูกอันนี้แสดงว่าครูเขียนถูกแล้วเนาะนะเพราะฉะนั้นมินไปเที่ยวเกาหลีแทนด้วยอะไรดีแทนด้วย P เห็นไหมมินไปทำงานที่เกาหลีแทนด้วย Q มิวจะไปเยอรมนีแทนด้วย R เห็นไหมมินไปเที่ยวเกาหลีและไปทำงานที่เกาหลีและเห็นไหม P และ Q เห็นไหมถ้าก้อนนี้เกิดขึ้นถ้ามินไปทำงานและไปเที่ยวที่เกาหลีมิวจะไปเยอรมนีแล้ว R เห็นไหมแล้ว R ได้แบบนี้ลูกนะอ่ะนะครับนะเขียนออกมาให้ได้ลักษณะนี้ลองกลับไปหัดเขียนนะครับอาจจะแต่งประโยคเองก็ได้นะครับแล้วหัดเขียนหัดแยกประโยคออกมาดูดูซิเอ๊ะเราใช้ตัวเชื่อมตรงนั้นเป็นอะไรใช้ตัวเชื่อมตรงนี้เป็นอะไรลองดูนะครับนะ Shopee ก็มา <laughs> นะฟ้าใสชอบเล่นเปตองแต่บอลไม่ชอบเล่นเทนนิสเออเห็นไหมตรงเนี้ยเริ่มแล้วเริ่มมีข้อสำคัญแล้วเห็นไหมฟ้าใสนะครับชอบเล่นเปตองนะบอลไม่ชอบเล่นเทนนิสเอ๊ะอยู่ที่เราใช่ไหมว่าเราแทนตั้งแต่ต้นเป็นอะไรถ้าสมมุติเราแทนตั้งแต่ต้นนะให้เป็นบอลชอบเล่นเทนนิสเออถ้าเราแทนตั้งแต่ต้นว่าบอลชอบเล่นเทนนิสแสดงว่าตอนนี้ฟ้าใสชอบเล่นเปตองเราจะแทนด้วยอะไรลูกแทนด้วย P และบอลชอบเล่นเทนนิสจะแทนด้วย Q ใช่ไหมนะเมื่อตรงนี้เกิดขึ้นนะลูกนะบอลไม่ชอบเล่นเทนนิสแสดงว่าตอนนี้เขาบอกว่าบอลชอบเล่นเทนนิสอยู่ตรงนี้ต้องสวิตช์ไปอีกด้านหนึ่งละคือไม่ชอบเล่นนะไม่ชอบเล่นเพราะฉะนั้นนะลูกนะ not Q ที่เราได้เนี่ยเราก็จะได้ว่าอะไรลูกบอลไม่ชอบเล่นเทนนิสเห็นไหมนะคือบอลไม่ชอบเล่นเทนนิสนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้ออกมาลูกนะครับ ความหมายที่เราจะได้ก็คือฟ้าใสชอบเล่นเปตอง แต่บอลไม่ชอบเล่นเทนนิส ฟ้าใสชอบเล่นเปตองแทนด้วย P เห็นไหม จำได้ไหม แต่ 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 แต่คือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง และนะ และ not Q เห็นไหม P และ not Q นะ นะ P และ not Q ต่อไปนะครับ ถ้า A เท่ากับ pi r กำลังสอง แล้วหมูเป็นสัตว์ปีก บางคนเริ่มแล้ว เริ่ม อะไรวะ อะไรคือ A เท่ากับ pi r กำลังสองวะ เออ ใช่ไหม นะ นี่คือสูตรวงกลมลูกนะครับ A คือ area พื้นที่นะ โจทย์ให้มาแบบนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะลูก เราก็ทำเหมือนเดิม A เท่ากับ pi r กำลังสองแทนด้วย P หมูเป็นสัตว์ปีกแทนด้วย Q เห็นไหม ตัวเชื่อมคือถ้าแล้วก็ถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็ถ้าแล้วลูก นะ ถ้าแล้วก็คือถ้าแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ถ้าแล้วก็ยังคงเป็นถ้าแล้วอยู่นะ ตัวไหนตัวนั้นแทนไปเลยนะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นประโยคออกมาก็คือถ้า P แล้ว Q นั่นเองแค่นี้เลยนะ ไม่ต้องไปตั้งตื่นเต้น อุ้ย A เท่ากับ pi r กำลังสองต้องแทนเป็น P Q R S T เยอะแยะหรือเปล่า ไม่ต้องนะลูก มองให้มันเป็นประโยคเดียวนะ ต่อไปนะ มาดูต่อเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะ จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เห็นไหมนะ อย่างที่บอกเราไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ แทนอะไรด้วยอะไรเขียนไปสังเกตไหมลูก ตอนนี้จะเริ่มย่อแล้วนะ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ เก้า แทนด้วย P สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เท่ากับ สอง แทนด้วย Q เห็นไหม ได้เป็นถ้า P แล้ว Q นั่นเอง เห็นไหมนะ ถ้า P แล้ว Q เห็นไหมครับนะ บางคนบอก อ้าว สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ เก้า อาจารย์ตรงนี้มันต้องเป็นประโยคเปิดนี่ ใช่ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ เก้า เป็นประโยคเปิดลูกนะ แต่ตอนนี้เรากำลังมองให้ทั้งก้อนเนี้ย บอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จ โอเคไหม แทนไปทั้งประโยค โดยที่เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของตารางค่าความจริงนะ ตารางค่าความจริงตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนจดนะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับนะ ประมาณ ยี่สิบ สไลด์ผ่านมาอาจจะไม่ได้จดเลยก็ตามนะ ขอวิงวอนว่าสไลด์นี้ควรจะต้องจดลูกนะ นะ P Q not P not Q เห็นไหมนะ และ อ่ะ ตัวนี้อ่านว่า และ นะ ตัวนี้อ่านว่า หรือ นะครับ อันนี้อ่านว่า ถ้า แล้ว นะ อันนี้อ่านว่า ก็ต่อเมื่อ นะ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ นะ อ่านให้ได้ออกมาตามนี้ นะ พยายามหัดดูหัดทำนะ จะได้เป็น นะ หัดดูหัดทำนะลูกจะได้เป็น เพราะถ้าเราไม่ดูเราไม่ทำ เราก็จะไม่เป็นนะลูก นะ บางคนบอกถ้างั้นนั่งดูเฉยๆก็เป็นใช่ไหม อืม ตลก นะ นั่งดูเฉยๆก็ไม่เป็นนะลูก นะ ต้องทำด้วย นะ อ่ะ มาดูกันนะครับ นะ P Q not P not Q นะ อ่ะ ทำไมถึงเขียนออกมาแบบนี้นะ อ่ะ เรามาเริ่มดูเลย ในกรณีนี้นะครับ จะเป็นกรณีที่เราสร้างตารางค่าความจริงเกิดขึ้นมา โดยเมื่อสร้างตารางค่าความจริงเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เรามีสองประพจน์ใดๆ นะ ถ้าเมื่อไหร่เรามีสองประพจน์ใดๆ สองประพจน์ใดๆเนี่ยนะครับนะ จะสามารถจับคู่นะครับนะ กรณีทั้งหมดเนี่ยได้ทั้งหมด สี่ กรณีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงเป็น สี่ กรณี ยกตัวอย่างเช่น ถ้า P เป็นจริง Q สามารถเป็นจริงด้วยได้ไหม ได้ เห็นไหม Q จะเป็นจริงหรือจะเป็นเท็จก็ได้ เห็นไหม เอ๊ะ แล้วถ้า P เป็นเท็จบ้างล่ะ Q ก็ยังคงเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้นั่นเอง เห็นไหม นะ ถ้าอย่างนั้นนั่นก็หมายความว่า ถ้าอย่างนั้นนั่นก็หมายความว่า P ของเราเนี่ยจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้ เช่นเดียวกันกับ Q ถูกไหม นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับออกมาแบบนี้เขียนออกมาเป็นแพทเทิร์นนะ อ่ะ มาดู บางคนบอกว่าเขียนออกมาเป็นแพทเทิร์น เขียนยังไงอ่ะ ทำไมเร็วจังอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ เริ่มดูนะ ตอนนี้ Q คือตัวสุดท้าย ถูกไหม ที่เป็นประพจน์ใหม่ เพราะ not Q ทำหน้าที่เปลี่ยนให้ค่าความจริงของ Q ให้ Q ให้ Q นะ เป็นตัวสุดท้าย ให้เขียนจริงเท็จสลับกันลงมาลูก จนกว่าจะหมด จบ เสร็จแล้ว เห็นไหม จริงเท็จจริงเท็จ ถ้าเป็น P เมื่อไหร่นะ คือเขียบขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเมื่อไหร่ ให้เขียนเป็นสองเท่าของตัวหน้านะ ที่เราเขียนเมื่อกี้ ให้ไปเขียนเป็นสองเท่าของตัวก่อนหน้าที่เราเขียนเมื่อกี้ ก็คือ Q เนี่ย เราเขียนเป็นจริงเท็จสลับกันอย่างละหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้น P เราก็ต้องเขียนเป็นจริง จริง เท็จ เท็จ นั่นเองนะครับนะเขียนเป็นจริงจริงเท็จเท็จนั่นเองนะ เอ๊ะ แล้ว not P ล่ะ not P จะได้เป็นอะไร not P จะได้เป็นเท็จ เท็จ จริง จริง นะ เท็จ เท็จ จริงจริง สังเกตดูนะลูก ดูเป็นคู่คู่นะ ช่อง P นะครับ ช่อง P จะสัมพันธ์กับ not P เห็นไหม แต่สัมพันธ์แบบตรงข้ามกัน เห็นไหม นะ ก็คือนิเสธของมันนั่นเองนะ ส่วน not Q ก็จะสัมพันธ์กับ Q นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับ not Q จะได้เป็นเท็จ จริง เท็จ จริง สลับกันลงมารูปแบบนี้นะ ทีนี้เหลือสี่ช่องสุดท้าย อ้าว สี่ช่องสุดท้ายเรามาดู ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตยึด P กับ Q เป็นหลักนะ ให้ P กับ Q เป็นหลัก เวลาอ่าน อ่านเรียงแบบนี้ P และ Q เห็นไหม P P และ Q นะ อ่านโยกไปมานะครับ เพราะนั้นเราจะได้แบบนี้ลูก P เห็นไหม และ Q โอเคไหม อันนี้คือขั้นตอนการอ่านของเรานะ P และ Q P ของเราเป็นใคร เป็นจริง และจริง โอเคไหม จริงและจริง นะ จริงและจริงของเรานะ ตรงนี้ให้ทุกคนท่องจำไปก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจ อ้าว อาจารย์ อาจารย์สอนแปลกๆอีกแล้วว่า อย่าเพิ่งเข้าใจด้วย เออ บอก อย่าเพิ่งเข้าใจ ท่องก่อน ท่องจำให้ได้ก่อน นะ จำให้ได้ นะ จริงและจริงเป็นจริง นะ ส่วนและเนี่ย เจอเท็จตัวหนึ่งปุ๊บเป็นเท็จเลย นะ และเจอเท็จตัวหนึ่งปุ๊บเป็นเท็จเลย ตอนนี้อย่าลืมนะ ตอนนี้อย่าลืมนะ ว่าเรามองแค่สองช่อง นี่ อย่าลืมว่าเรามองแค่สองช่อง โอเคไหม เรามองแค่สองช่องนี้ โอเคนะ P กับ Q เท่านั้น ตัวอื่นเรายังไม่มองนะ มานะ หรือนะครับ หรือนะ P หรือ Q นะ มีจริงหนึ่งตัวก็ให้เป็นจริงเลย นี่ มีจริงหนึ่งตัวให้เป็นจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นกรณีสุดท้ายกรณีเดียวที่เป็นเท็จเท็จแล้วจะได้เท็จนะ ส่วนเครื่องหมายถ้าแล้วนะ เครื่องหมายถ้าแล้ว หน้าจริงหลังเท็จถึงจะเป็นเท็จ ส่วนตัวอื่นเป็นจริงทั้งหมด ส่วนตัวอื่นเป็นจริงทั้งหมด ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อนะ เป็นจริง เท็จ เท็จ จริง หรือถ้าท่องง่ายๆก็คือ หน้าตาเหมือนกันให้เป็นจริง หน้าตาต่างกันให้เป็นเท็จนั่นเองนะ ทีนี้นะ เมื่อเราท่องตรงนี้ได้แล้วนะครับนะ เมื่อเราท่องตรงนี้ได้แล้ว ขอให้พวกเรานะครับนะ กลับไปนะ จดซ้ำอีกสักสิบรอบนะ ยี่สิบรอบนะ บางคนบอกต้องเป็นร้อยรอบอ่ะแล้วแต่เอาตามสบายธรรมนะ จดแล้วเอาให้ขึ้นใจ เพราะหลังจากสัปดาห์นี้ไป เราจะใช้มันนะ อีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วไปเจออีกทีตอนสอบเลย แต่คำถามคือเนื้อหามันไม่ได้สุดแค่เท่านี้ลูกนะ พวกเราเรียนระดับชั้นปวส พวกเราจะต้องไปเจอกันในรายวิชาโครงการ ใช่ไหม ในส่วนของรายวิชาโครงการ ถ้าพวกเราเขียนข้อความอะไรลงไป แล้วผลปรากฏว่าข้อความมันดันขัดแย้งกันอะมันดูแล้วมันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะ ดูแล้วมันไม่ได้สอดคล้องไม่ได้สนับสนุนกันนะครับ ในลักษณะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเราใช้เหตุผลนะ อาจจะมีเหตุบางเหตุที่มันเกิดข้อขัดแย้งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนนี้ในส่วนของเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่ทำให้พวกเราเขียนข้อความเหล่านั้นเนี่ยได้สอดคล้องและสละสลวยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบไว้ที่การสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหาค่าความจริงกันแล้วนะครับนะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ